การจัดการห่วงโซ่อุปทานของสินค้าเกษตรกล้วยไม้ในอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม ผู้จัดทำ นางสาวอมรรัตน์ จาระงับ 65408813 ชื่อบทความวิจัย การจัดการห่วงโซ่อุปทานของสินค้าเกษตรกล้วยไม้ในอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม ผู้แต่ง สุดารัตน์ พิมลรัตการ ชื่อสถาบัน วิทยาลัยโลจิสติกส์และซัพพลายเชน มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา วัตถุประสงค์ของงานวิจัย 1. เพื่อค้นหาลักษณะการจัดการห่วงโซ่อุปทานของกล้วยไม้ในอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม 2. เพื่อสร้างรูปแบบการจัดการห่วงโซ่อุปทานของกล้วยไม้ในอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม และ 3. เพื่อนำรูปแบบการจัดการห่วงโซ่อุปทานถ่ายทอดไปสู่การปฏิบัติในการจัดการห่วงโซ่อุปทานของกล้วยไม้ในอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม วิธีการศึกษา ศึกษาจากกลุ่มตัวอย่าง คือ กลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกกล้วยไม้ที่ได้ขึ้นทะเบียนกับสำนักงานเกษตรจังหวัดนครปฐม และยังเปิดดำเนินการอยู่ในปี 2558 จำนวนทั้งสิ้น 60 ราย ซึ่งในการวิจัยครั้งนี้ ได้ศึกษาและกำหนดขนาดของกลุ่มตัวอย่างจำนวน 52 ราย โดยการกำหนดขนาดกลุ่มตัวอย่างเพื่อวิจัยในครั้งนี้ ผู้วิจัยได้ทำการเลือกกลุ่มตัวอย่างแบบเฉพาะเจาะจง เครื่องมือที่ใช้ในการศึกษา อาศัยระเบียบวิธีวิจัย 2 วิธี คือ 1. เป็นการวิจัยเชิงปริมาณ โดยจะใช้แบบสอบถามเป็นเครื่องมือในการเก็บรวบรวมข้อมูล ซึ่งแบ่งออกเป็น 4 ขั้นตอนได้แก่ ตอนที่ 1 แบบสอบถามเกี่ยวกับข้อมูลทั่วไปของผู้ตอบแบบสอบถามจำนวน 5 ข้อ ตอนที่ 2 แบบสอบถามเกี่ยวกับค้นหาลักษณะการจัดการห่วงโซ่อุปทานสินค้าเกษตรและกล้วยไม้จำนวน 22 ข้อ ตอนที่ 3 แบบสอบถามเกี่ยวกับการวิเคราะห์สร้างรูปแบบการจัดการห่วงโซ่อุปทานสินค้าเกษตรกล้วยไม้จำนวน 30 ข้อ และตอนที่ 4 แบบสอบถามเกี่ยวกับคำถามปลายเปิด แบบสอบถามกำหนดระดับความคิดเห็นตามของไลเกอร์ โดยแต่ละข้อจะแบ่งออกเป็น 5 ระดับคือ มากที่สุด มาก ปานกลาง น้อย และน้อยที่สุด 2. วิจัยเชิงคุณภาพ ใช้การสัมภาษณ์ โดยจะเป็นวิธีปรากฏการณ์ทางวิทยาศาสตร์ ซึ่ง 2 วิธีจะเป็นเครื่องมือในการวิจัยทางสถิติ ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูล คือค่าสถิติร้อยละ ค่าเฉลี่ย ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ผลลัพธ์ จากการศึกษาผลวิจัยพบว่าเกษตรกรส่วนใหญ่เป็นเพศชาย มีอายุ 41-50 ปี ลักษณะการจัดการห่วงโซ่อุปทานกล้วยไม้ ส่วนใหญ่เป็นประเภทหวาย โรงเรือนที่ใช้เพาะปลูกเป็นแบบมาตรฐาน ใช้วิธีการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อวัสดุที่ปลูกใช้จะใช้เป็น กาบมะพร้าวเรือใบอัดแท่ง หรือกระบะกาบมะพร้าว แหล่งน้ำที่ใช้จะเป็นน้ำบ่อ ส่วนการกำจัดศัตรูพืชจะใช้แรงงานคน ลักษณะการจ้างประจำ และแบบจ้างชั่วคราว ด้านการเก็บผลผลิต ระยะที่เริ่มตัดดอก หลังจากการปลูกจะใช้เวลาน้อยกว่า 7 เดือน ช่วงเวลาที่ตัดดอกเป็นช่วงบ่าย ความถี่ในการตัดดอกน้อยกว่า 3 ครั้งต่อสัปดาห์ วิธีการปฏิบัติหลังตัดดอก ใช้วิธีการพรมน้ำ ปริมาณผลละลิตรเฉลี่ยน้อยกว่า 6 ช่อต่อตันต่อปี ด้านการขนส่งทางการขายจะใช้บริษัทขนส่งสถานที่ขาย โดยการส่งออกต่างประเทศและร้านค้าคุณภาพของดอก ที่ใช้ขายทั้งสองแบบ โดยการคัดเกรดและไม่คัดเกรด การขายจะขายแบบเป็นช่อ เกณฑ์การกำหนดราคากำหนดตามราคาตลาด วิธีการชำระเงินมีทั้งแบบสดและแบบสินเชื่อ การขนส่งจะขนส่งด้วยตัวเอง แหล่งความรู้ทางด้านการตลาดใช้วิธีการศึกษาค้นคว้าด้วยตัวเอง สำหรับวิธีวิจัยเชิงคุณภาพ ใช้การสัมภาษณ์เชิงลึกกับผู้ให้ข้อมูลจำนวน 52 ราย พบว่ารูปแบบการจัดการห่วงโซ่อุปทานสินค้ากล้วยไม้ ได้เป็นไปตามความเหมาะสมของขนาดเกษตรกร ซึ่งเป็นการส่งเสริมรูปแบบการบริหารห่วงโซ่อุปทานสินค้าเกษตรกล้วยไม้ โดยมีส่วนร่วมของชุมชน ซึ่งก่อให้เกิดการร่วมคิดและแก้ไขปัญหา และการระดมทรัพยากร ซึ่งเป็นวิธีการที่สำคัญที่ทำให้ธุรกิจในชุมชนอำเภอพุทธมณฑลประสบความสำเร็จและสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนอีกด้วย แนวทางการนำไปประยุกต์ใช้ในการจัดการสินค้าเกษตรเพื่อการส่งออก 1. ชาวเกษตรควรเข้ารับการฝึกอบรมหรือการสัมมนาทางวิชาการสำหรับผู้ประกอบธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อม ในเรื่องการบริหารจัดการ โดยการนำเอาเทคโนโลยีสารสนเทศเข้ามาประยุกต์ใช้ในการดำเนินงาน เพื่อการพัฒนาและนำองค์กรเข้าสู่การเพิ่มมูลค่าทางผลิตภัณฑ์ 2. ด้านการจัดซื้อจัดหากล้วยไม้ ผู้ส่งออกควรเน้นในเรื่องของคุณภาพของกล้วยไม้ ในการตัดสินใจซื้อสินค้า โดยอิงคุณภาพและราคาควบคู่กันไป เพื่อเป็นการพัฒนาองค์ความรู้ ด้านกล้วยไม้ ด้านต้นทุนการสั่งซื้อ และด้านความเร็ว ในการจัดส่งด้านสัมพัทธ์ระหว่างองค์กรและชาวสวน ประสบการณ์และการทำงานเป็นทีม ด้านระบบการวิจัย ควรมีการเน้นการวิจัยกล้วยไม้ ประเภทสกุลหวาย เพราะเป็นกล้วยไม้หลักและที่เหมาะสมสำหรับภูมิอากาศในประเทศไทย และที่สำคัญควรมีการทำแผนการวิจัยกล้วยไม้ ที่มีการสนับสนุนงบประมาณวิจัยอย่างต่อเนื่อง